ฟันสึกหน้าสั้นเคี้ยวอาหารไม่ได้แล้ว ฟันสึกจนกระทั่งใบหน้าเนี่ยเปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ กลายเป็นคนที่หน้าง้ำฟันหน้าล่างเนี่ยเขาคร่อมฟันบนหมดละรากฟันเทียมทั้งหมด 7 ซี่นะคะ ข้อยากของเคสนี้ก็คือ หมอต้องยกระดับความสูงของหน้าขึ้นทั้งหมดค่ะ จากที่ฟันง้ำเนี่ยเราต้องยกให้สูงขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งระยะที่เราจะยกขึ้นมาไม่ใช่ระยะอะไรก็ได้ค่ะ มันต้องเป็นระยะที่ถูกต้องกับกล้ามเนื้อของคนไข้กับใบหน้าของคนไข้อย่างแท้จริง พอหมอใส่ครอบข้างล่าง2ซี่นี้เนี่ยหน้าเราก็จะยาวขึ้นมาละ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ หมอต้องอุดฟันที่เหลืออยู่ เพื่อให้มาชนกันเราจะสังเกตเห็นว่าความจริงฟันหน้ากับฟันเขี้ยวเนี่ยแทบจะเหลือแต่ตอแล้วนะ เพราะว่าฟันสึกมากๆ แต่เผอิญว่ายังไม่ทะลุเส้นประสาทเราเลยสามารถที่จะอุดต่อขึ้นมาได้ค่ะเลยอุดฟันธรรมชาติทั้งหมดค่ะ เพื่อให้มาชนกัน แล้วรากเทียมก็ชนกันทีนี้คนไข้ก็จะสามารถทานอาหารได้แล้วค่ะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะ นี่คือครึ่งหนึ่งแต่ครึ่งเนี้ยบอกเลยว่าเปลี่ยนชีวิตคนไข้แน่นอน คนไข้จะทานได้แล้วก็ happy ที่ยิ้มแล้วเห็นฟันหน้าแล้วไม่ใช่แบบยิ้มมาแล้วหน้าง้ำ